ฟังคำถามให้ดีนะคะยัยสองเหมือนยานพาหนะอะไร
เหมือนรถอีแต๋นค่ะ เสียงดังมาก
ดังยังไงคะดังยังไง ดังแค่นี้เหรอคะไปค่ะ ไททานิกค่ะดังแต่สุดท้ายก็จมค่ะ <laughs> ผ่านค่ะยัยสองเหมือนยานพาหนะอะไรคะรถเมล์ค่ะเพราะพี่สองดูตัวใหญ่ เสียงรถเมล์มันดังแค่ไหนมันเป็นยังไงนะหนูลองทำให้พี่ดูหน่อยสิลูก
A few moments later.
รวบรวมสติก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะคะอันนี้ ขอโทษนะคะหนูผายลมเหรอคะ เหมือนรถมาค่ะเคลื่อนตัวด้วยตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งพาคนอื่น เสียงรถมาเป็นเสียงแบบไหนคะลูก
กลับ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 
อันนี้เป็นม้าตัวผู้
ตัวเมียค่ะ
งั้นพี่ขอฟังม้าตัวผู้หน่อยค่ะว่ารถม้าตัวผู้มันร้องยังไงล่ะค่ะ
อี
ยังไม่ผ่านนะคะ
พี่สองเหมือนรถสิบล้อค่ะเพราะว่าพี่สองเนี่ยกินเค็มเยอะก็เลยบวมโซเดียมเหมือนรถสิบล้อค่ะ
ไปก่อนนะคะหนึ่งแมช